สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านสมาชิกที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะนำสูตรวิ่งบน2ตัวนะครับ มาแบ่งปันให้แก่สมาชิกเพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก่อนจะไปดูวิธีทำก็ไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขความน่าจะเป็นเพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ วิธีทำนะครับ ใช้หลักแสนนะครับหลักแสนบวกด้วยหลักสิบของเลขท้าย2ตัวนะครับ บวกด้วย3คงที่นะครับได้เท่าไหร่ลบไป1แต้มนะครับ งวดแรกนะครับ3บวก8นะครับ3บวก8เท่ากับ1นะครับ1บวก3เท่ากับ4นะครับ4ลดได้3นะครับได้3กับ4นะครับ เลขบินบนครับ เลขที่ออก5 4 4นะครับ เข้า4นะครับ ต่อไปครับหลักแสนเท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 6บวก8เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7นะครับ ได้7ลดเหลือ6เลขวิ่ง6กับ7นะครับ เลขที่ออก9 7 9ก็เข้า7ครับ ที่หลัก10นะฮะ ต่อไปครับ1นะครับ1บวก6เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0ได้0นะครับ ลดเป็น9ครับ9กับ0นะครับ เลขที่ออก0 6 3นะครับ เข้า0นะครับ ต่อไปครับ6บวก0เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9นะครับ9ลดได้8นะครับ เลขที่ออก395นะครับ เข้า9นะครับ ครับ ต่อไปครับ9บวก4เท่ากับ13 3บวก3เท่ากับ6 6นะครับลดเป็น5เลขที่ออก603นะครับ เข้า6ต่อไปครับ2บวก7เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ12นะครับ2ลดเหลือ1นะครับ1กับ2เลขที่ออก6 2 6เข้า2นะครับ ต่อไปครับ9บวก7เท่ากับ16นะครับ6บวก3เท่ากับ9นะครับ9ลบ8ได้8กับ9นะครับเลขที่ออก4 8 1เข้า8นะครับ ต่อไปครับ8บวก9เท่ากับ17นะครับ7บวก3เท่ากับ0ได้0ลดเป็น9นะครับ เลขที่ออก5 9 8นะครับงวดที่แล้วนี่ครับ เข้า9นะครับ งวดต่อไปครับงวดหน้านี้นะครับ งวดที่2นี่นะครับ2พฤษภาคม67นะครับ ได้9นะครับ9บวก7เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9นะครับ ลดเป็น8นะครับ ได้8และ9นะครับ งวดวันที่2นี้นะครับ2พฤษภาคม67นี้ครับ2/5นะครับ67นี่ครับ ก็ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็ขอให้สมาชิกโปรดพินิจพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับสูตรทุกสูตรอาจมีเข้ามีหลุดได้นะครับความไม่แน่นอนเป็นสิ่งที่แน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ